ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อวิชัยล้านแตกครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง
นี่เลขสุดท้ายที่มาหาพ่อวิชัย
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซีเนาะครับเนาะที่กำลังรอคอยครับผม
เอาหน้าเนาะครับ เลขเล่า
ตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อวิชัยครับ
สี่
มาเบิ่งกันครับผม
เอาตัวจริงๆเสียงสดๆเอาพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
อ่าวันนี้วันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
เรียกเล่าเรียกว่าเรียกเล่า
อ่ะเลขเล่าบัดนี้
เอานี่เด้อ
อืม
ครับผม
ไม่มาน้อยแต่วันนี้
เอามาหน่อยเถอะบัดที่เห็นดีพี่
สิบ่น้อยเด้อตัวใหญ่มันตัว
เอากระดาษมากระดาษมา
เอา
ฮะเอากระดาษใหญ่
ไอ้บ้าแหลมเขียน
อันนี้ออกไป
ๆครับ
อ่ะ
เออดำเขียนเอาไหมดำ
ครับผม
เอาเขียนเส้นนี้ไหมพ่อเฮ็ดสูตรน้ำ
นะ
ห้อยมันนั่นซุ่มนี่บ่สุกสุนเก่าเฮาล่ะอันเก่านี่ล่ะแต่ว่าเฮ็ด
ซับ
เอานี่เอานี่เอานี่
ครับผม
มันเฮ็ดออกมาแล้วเด้
อ่ะมาตามล่าวัฒนาพี่น้องเอฟซี
อันนี้พ่อเบิ่งสูตร
นะครับล่าวัฒนาของพ่อพิชัยนี่ก็บ่ใช่ย่อยกันนะพี่น้อง
ปากกาเจ้าตีนั่นอันที่ผมเอาให้เห็นบ่
เออปากกายนี่แหละ
เอฟซี เขาดีเดินดีนะครับ
คันว่างๆก็ใส่กระเป๋าเมื่อไรเมื่อเติมน้ำหมึก
ตัว
มันเติมเป็นแต่บ่
เออเติมเอา
อืม
ใช้อันอันตัวตัวหนึ่งสามนี่เนาะจำ
เจ็ดสามบน
เจ็ดเจ็ดสามบน
ครับผมอ่ะเบิ่งไปน้ำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เบิ่งพ่อเพิ่นสิเขียนให้ครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าตัวนี้มันมันสำคัญนี่หลอกต้องเขาเรียกวิวาตัวนี้
ครับผม
ตัวหนึ่งสองเนี่ยเนาะ
อัน <coughs> ล่างหกสอง
สอง
อ่าเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
จับตัวตัวเดียวอย่างเลย
จับตัวเดียวศูนย์
เอาเอาสามศูนย์กับสองศูนย์ทำไม
คือว่าเขียนทั้งไทยจังซี่บัดเขียนจังได
คือคือเจ้าหน่อยเดี๋ยวพอ
เอาเท่านั้นตัว
เอาจักสามคู่
โอ้สำนักก็เด็ดเลยเด้อ
เอาลงพูดแม่จังเขียนมึงอีกเลย
เด็ดเด็ดเด็ดโดนบ่นี่
เอาบนล่างน้ำพอเอาบนล่างน้ำ
เออผมมักน้ำอยู่
เอาบนล่างน้ำพอ
สองศูนย์นี่
กับบนล่างนั่นแล้วยินก็ได้เอาบนล่างดิ
เอาก็เขียนบนล่างลงหันกับแหม่เขียนลงใต้อย่างเงี้ยลงหัน
สองคู่เนี่ยบนล่างน่ะ
บ่
แหม่
อืม
อ่ะพอจะเขียนลงพี่น้อง
อันแล้วเขียนจังซั่นตัว
สามศูนย์
ครับผมโอ้นั่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอฟ
สองศูนย์
ซี
เอาบนล่างรวด
ครับวิ่งรูด
เออ
ศูนย์
วิ่งศูนย์ละ
อ่าวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับลักษณะคล้ายๆกัน
สองหางนี่เน้นนี่สิพ่อ
เออ
โอ้ยทั้ง
บ่ต้องอะไร
บ่
สามศูนย์สองศูนย์เนี่ย
มันสิออกไปใส่กระสร้างมันติดตัวนี้ก็สามศูนย์นี่ก็ติดตัวนี้ก็สามศูนย์นี่ก็
ครับผมอืม
แต่ว่าเลขนี่มันย่ำใดมันออกทั้งที่เขาจับขวมไปมันจะเป็นเก้าสองเป็นยี่บ่
ครับ ครับผม
เขาลงไปแต่เก้าสองสามตัวเฮ้ย
ล้านเด้อ
ว่าไอ้อย่างกันที่ซี่ว่าหันบ่ออก
สิลงไปยังก็ยังว่ามัน
วิ่งหยังพ่อ
ฮะ
วิ่งศูนย์กับสามบ่
วิ่ง
ศูนย์ตัวเดียวบ่
วิ่งศูนย์ทั้งตัวจับศูนย์ใช้ศูนย์ไหม
ศูนย์ตัวเดียวอ้าว
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ฟันศูนย์ตัวเดียวเลยพี่น้อง
คือว่าว่าหันคือว่าสอง
บนล่าง
เอากันนี่เด้สองศูนย์นี่เด้
วิ่งรูด
บนล่างเลยเนาะ
ครับผม
บนล่าง
ครับบนล่างรถพอ
เอาบนล่างเลย
ศูนย์ครับมีแค่
เอานี่ครับ
สามศูนย์สองศูนย์
มาตามเลขเล่าพัฒนาของพอพิชัยกันนะครับ
เลขเก้าตัวอะไรตัวนี้สองศูนย์สามศูนย์นั่นบ่
ตัวนี้ล่ะ
โอ้
ครับ
ตัวกำลังเขียนนะครับเนาะ
ไง
บนล่างเด้อดำเด้อ
ครับผม
แปดสิบบาท
ครับผม จำไว้แล้ว
ตัวละเศร้าเด้อดำเด้อ
<laughs> จัดไว้แล้วพ่อจัดไว้พร้อมเลยพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี นั่นพ่อมั่นใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับอ่ะเบิ่งมาเบิ่งอีกกรอบหนึ่ง
อ่า
บ่บ่กลับบ่พ่อ
บัว
บ่ต้องกลับมันบ่
บัว ออกออกก็สิเลย
ครับผม
อืม
เมื่อแรงกู
อืม
กูเบิ่งมวยกูโทษทำหรอก
<laughs> เบิ่งมวยไว้นำโทรศัพท์ไปหน่วยนำ
เอาจะเบิ่งมวยสิแล้วเงี้ยมันเนาะเมื่อแรงมีแต่มวยดีดิเมื่อวันที่ยี่สิบ
ครับผม ครับผม อืม
กลับไปนำจังหน่อยเนี่ยพ่อ
ฮะ
บ่บ่บ่
พี่น้องเบิ้งบานนี่ตัวใหญ่
บ่กลับ มั่นใจเนาะตรงๆเลย
มันใจ สิไปกลับไปยัง
ครับผม
ของ เอฟ ซี กับมักครับ
แค่เลขสองคู่เท่านั้นเนาะ
ครับ
กลับนำ ครับ
เอาครับพี่น้องที่เบิ่งตัวเลขกัน
บนล่างเลยนะเด่นบนล่างออกบนออกล่างเขาก็ได้
ครับ ครับสำหรับครับผม
อืม
เลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง
ตัวนึงออกบนตัวนึงออกล่างกันตัว
ครับ
ครับผม
ลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมลาวพัฒนาพ่อวิชัยหลานแตกครับผมครับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้องสายวิ่งสายหลุดครับผมห้ามพลาด
บัดนี้ถือตัวเดียวนะ เงินกูสิบ่ดำของเงิน
พ่อเพิ่นวิ่งศูนย์มาตัวเดียวครับผมครับสำหรับจับคู่มีสองตัวครับพี่น้องครับ
ไปกัดไปเอามากับแม่หมอมหัน
เน้นๆเลยครับผมครับเน้นๆเลยครับยังยันแมงวัน
ไม่วันจับตัวใดออกตัวนั้น
ออกตัวนั้นดิ
นะครับ
จับได้ละมัน
ครับสามศูนย์สองศูนย์ครับพี่น้องครับ ไปวนสองศูนย์พุ่นแล้ว
พอให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับ
บนล่าง
แล้วไม่ได้ตัวแหลม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ผมกับมีศูนย์ครับกับมักสามมีสามศูนย์มีหกศูนย์มีสองศูนย์ครับก็มีสี่เก้า
เป็นไป เป็นไปไว้คนเก้าเก้าสองตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ ครับมีสี่เก้า
มันเก้ามากนะพ่อ
ครับผม
ตัวมัก
นะ
มันเก้ามากเก้าสองที
เก้าสองตัว สองเก้านะสองเก้าสอง
ถ้ามีเก่ามา
สองเก้า
บ่ได้เด้พี่น้องเสี้ยนเลขอยู่ไกลกันบ่ได้เถียงกันตัวโอ้ย
หันเก้ามาหันเก้ามามันจะเป็นมันจะเป็นสองเก้าเดี๋ยวดิ
เถียงกันเลย
อืม
เอา
เลขเล่าเลขไทยนี่
เรียกเรียกเล่านี่ละ
ลาวพัฒนา
เลขเล่าถ้า ถ้าบ่มาสามศูนย์สองศูนย์นี่สิมาสองเก้าทันทีเลย
เออเออ
อืม
อ่ะ
บ่ว่าซื้อซื้อตัวอื่นซื้อแต่สองศูนย์กับสามศูนย์นั่น
แต่ว่าพ่อบ่ให้นะครับสองเก้าพ่อจัดให้เต็มเต็มแค่นแค่นกันรถ
ครับเน้นเป็นเน้นครับผม
เน้นสองคู่สองหางกัน
ครับฟันให้เน้นครับดี
เท่านั้นครับผม อ่ะนะครับให้พี่น้องเอฟ
ภาษามันออกย่ำเดมันออกกลางที่ไป
ซี ได้แคปหน้าจอกันอีก
แต่ว่าเรียกวิ่งบ่รู้ถึงเทื่อที่ของอีพ่อเนาะ
รอบหนึ่ง
บ่บ่หลุดแต่ว่าบ่ถือเจ้า
ครับผม
มันต้องจับคู่บ่ถึกคือ
นี่เลย
ไปจับคู่บ่ถือวันนี้ส่งสิถืออยู่ดอกเพราะว่าติดศูนย์
ครับ
ศูนย์ดิ
สามศูนย์สองศูนย์
เลขงามเลขงาม เฉพาะสายวิ่งนี่ก็เฮกันแล้วนี่
ครับผม
ครับ หาพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องครับแคปเสร็จแล้วเอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับผมสำหรับเลขวิ่งครับผมหาตัวเด่นๆให้ได้ครับ
มันพอแปดสิบบาทบ่มันหมดเลย
ตัวเลขครับผมให้ พี่น้อง เอฟ ซี มันๆกันครับในมือนี้ นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ซื้อยังได้บ่ถือเสียเนาะ
จับแล้วพี่น้องสองศูนย์บ่หนีไปไสเลยวนอยู่หั่นล่ะแมงวันตัวนี้ครับไล่หนีก็ขึ้นมา <laughs> เอา
ครับ <laughs>
มาแล้ว
ครับมักหลายอัน เบ้าแหลมก็ได้อันเลขสองศูนย์ต้านคำนวณพุ่นล่ะพี่น้อง
ครับผม
ครับ มัก บ่รู้ครับ แต่ก็ความรู้สึกนะครับเนาะครับก็เว้าสู่กันฟัง
ครับผม
ครับถ้าพี่น้อง เอฟซีมัก
ครับผม
บนล่างเลย
นำก็พิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะครับมักตัวใดก็อย่าลืมครับพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมหลายๆ
ครับ
สี่เศร้าบาทเป็นหลายร้อยอยู่หรอก
ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางพ่อวิชัยครับไปโชคไปมานะครับเนาะ
อืม เฮ็ดเองซื้อเองเลย
ไปเอามาแม่ง
ครับก็คอมเมนต์
เนาะพ่อเนาะอ่ะ
เอายับไป
เข้ามาครับ
บ่เป็นหยังพี่น้องเอฟ
ปุ่นนั่น
ซีครับ
เพื่อ ได้
คนเดียวนี่
เล่าเรื่องสู่พ่อวิชัยฟังนะครับเนาะเป็นกำลัง
บ่มันเขียวมันที่เขียว
แกก็อยู่แล้วนี่ยังกินเราไปไว้ปุ่น
ใจครับผมกับ อาจารย์นักคำนวณครับผมครับบางครั้งครับเพิ่นก็อยากให้
ไปเอาเนาะ เอามา
เอฟ ซี นะครับเนาะครับโชคหมานกันครับถ้าเอฟ
ไปเอานั่นมาหน่อย
ซี โชคหมานครับเพิ่นก็มีความสุขได้พี่น้อง อาจารย์นักคำนวณในการคำนวณตัวเลขคำนวณแนวทางครับผม
เจ้ากิน เอาว่าอะไรนั่นสิไปเอามาให้พักเอาพักกันที่กันยัง
ครับ
บ่บ่
มันเท่าอะไรล่ะพักกันยัง
ถามถามซื่อ
ครับ
ที่
บ่เอาดอกพักกระแยงจังได้แต่เลขนั่นแหละ เอาเลขแม่นๆ
เรียกกันแม่งกะทิบุนี่ดอก
ๆอยากได้แต่เลขมันแม่นนะพ่อกักแห้งบ่เอา
เออ เออ
เนาะ
เลขแม่นๆ
อ่ะครับพอวิชัย
มันบ่ได้ยากดอกเลขกันซื้อรถเพราะมันซื้อรถ
ให้พี่น้องเอฟ ซีได้แคปหน้าจอกันอีกรอบนึงนะครับเอามาทางพี่ก่อนบ่าวแหลม
ครับ ครับไปเลยครับผมบ่เป็นหยังครับ
กับผม อ่ะแคปหน้าจอกันอีกรอบนึงนะพี่น้อง เอฟ ซี
นะ
ถ่ายคลิปกันขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมันกัน
ตัวนี้ก็สาม
นะครับกับหวยลาวพัฒนาบ่มันเก่งแต่หวยไทยนะครับหวยลาวก็เก่งนะครับ แต่ว่างวดนี้มาศูนย์แต่จะจับคู่ถือบ่ให้พี่น้อง เอฟ ซี
เก้ากับสี่
อ่าสายวิ่งสายรูดนะครับบ่ชอบที่พอพิชัยจับให้หามาจับใส่ศูนย์หรือรูดศูนย์กันไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะงวดนี้วัน อ่ามื้อแลงนะครับ คือวัน
ครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบ
สองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับพี่น้อง
เล่นเซ่
ขอให้พี่น้องเอฟ
ครับ
ซี เฮงๆรวยๆกันนะครับ
ครับมื้อนี้มานำกันกับไอ้ไส้
เล่นตัวเก้าสี่สี่เก้าตัวตัว
ครับเก้าแปดพารวยพ่อแต้มพารวยครับผม
ก็ สี่เก้าเก้าสี่
ตัวสี่เก้าเนี่ยตัวหนักสี่เก้าสี่แปด
อืมโอ้คนไทยเนาะเอา
อ๋อนั่นบ่
มาปนกันไปเนาะ
บ่ได้เด้พี่น้อง พี่น้องให้ระมัดระวังเด้อบ่าวแหลมนี่เด่นสี่เก้ามาตัวเดียวเลย
ครับผม
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ครับแล้วเวลาไปหาเลขนี่ครับในมือนี่ครับถ้าไปเอาเลขไทยผู้ใดก็ตาม
ครับ
มักจะออกเลขลาวมือแลง
โอ้บ่
เป็นแบบนั้นมาตลอด
ที่
ครับไปเอาอยู่ไกลๆก็ตามทางช่องดาวทางใดไปนำกันกับอ้ายเพิ่นน่ะงวดหนึ่งได้มาหกสาม
มื้อนี้ มื้อนี้มาเอากับพ่อพิชัย
ครับ พอไม่ใช่ก็เน้นย้ำให้คือสี่เก้าเลขรัฐบาลไทยครับ
สี่เก้า ให้จัด
มันมันบ่
ให้ระมัดระวัง
อ่ารัฐบาล
ฮอดมัน
ไว้
ลาวนำ
บ่ฮอด
ครับ แม่นให้
มันบ่ฮอดเก้า
ครับผม
ระมัดระวังหามันไปแตกลาวพัฒนา
ดอก
ครับผม
ครับ
บ่ฮอดเก้าดอกเลขเล่าบ่ฮอดเก้า
ระมัดระวัง ครับ
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเนาะอ่ะครับผม
ครับผม
คันมันมาเป็นสอง
อ่ะโชคมากันได้พี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
กับลาวพัฒนาของพ่อ
คันมันมาเป็น
ครับผม
วิชัยครับ
ศูนย์มันก็จะเป็น
ครับอ่ะพอ
ผม
สองศูนย์สามศูนย์ก็เป็นสี่
วิชัยครับสวัสดีขอบคุณหลายๆพ่อสำหรับตัวเลขแนวทางครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ที่เรียกเล่าเมื่อแรงก็ได้ดอกหนังเงิน